Hai อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ก็วันนี้ผมจะมารีวิวต้นยางนะครับ ซึ่งผมไม่ทันจะมาตัดไม้ยางของผมเอง ซึ่ง เป็นไม้ยางอายุราวๆประมาณ ห้าสิบกว่าปีเกือบหกสิบปีนะครับ มาดูครับตาย ตายเยอะมากนะครับ ดูต้นนี้ครับเสียดายจัง เพราะว่าผมทำงานของลูกค้าครับ ที่สั่งไม้ขนุนไม้ทั่วไปกับผม ผมก็ทำให้ลูกค้าเลยไม่ทันจากการไม้ยางต้นใหญ่ๆครับ โอ้ ต้นประมาณนี้ก็กำลังดีนะครับ ตายเยอะมากครับ เพื่อนๆได้ยินเสียงเครื่องน้อง นี่ก็ตายเหมือนกันครับ โอ้ยี่สิบกว่าต้นครับ ใหญ่ๆ ใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับ นะครับ ครับ ใครสนใจแปลงนี้จะขายครับ ผมขายครับ ใครต้องการไม้ใหญ่ๆครับ ขายครับ ถ้าราคา ตรงใจครับ ขายครับ เพื่อนๆดูครับ นี่ สุดยอดนะครับ มา เดี๋ยวพามาดูครับ ตายเยอะมากครับ ต้นนี้ครับเพื่อนๆว่าไง เพื่อนๆดูครับ ไปเราไปดูกันเลย ต้นนี้ครับ ใหญ่มากต้นนี้ยังกรีดกรีดได้ครับ ยังไม่ตายครับ ใหญ่มากครับ โอ้โห อันนี้อายุประมาณห้าสิบกว่าเกือบ หกสิบปีนะครับ นู่นก็ตายครับ นี่เพื่อนๆดู ตายเยอะมากนะครับ ก็ไม้ยางก็มีอายุของมันด้วย ถ้าคนกรีดไม่เป็นก็อายุประมาณยี่สิบปีก็ตัดขายแล้ว ดูดูดู ดู พอผมผมกรีดสวยไหมครับ นี่ใช้งานนะยาวๆครับ ก็มีตายมั่งใครต้องการซื้อ ราคาตรงใจ ผมขายครับ ถ้าราคาตรงใจขายทันทีครับ ไม้ยางครับ นี่ก็ตายเหมือนกันครับ ต้นนี้ครับ อย่าเสียดายจังครับ ไม่ทัน เดี๋ยวผมจะมาเคลียร์ไม้ยางที่ตายครับ วันนี้เดี๋ยวผม จะเอา รถ สี่ล้อหลังเข้ามาเลยครับ โอเคก็ประมาณนี้ก็ฝาก ติดตามด้วยนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อเบอร์ผมมาได้เลยครับ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ สอง สาม ห้า นะครับ ราคาตรงใจขายครับ ผมครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม